ก็มาต่อกับเรื่อง battle frenzy นะครับ วันนี้จะลงตอนที่ เก้าถึงสิบสาม นะครับ ถ้าอ่านตะกุกตะกักก็ขอโทษด้วยนะครับ งั้นไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ ก็ขอบคุณเพจผู้แปลด้วยครับผม เพจ อยากแปลแล้วทำไมอ่ะ ก็สามารถไปติดตามเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ งั้นไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ บทที่เก้า จงมีความมั่นใจแล้วเดินเข้าไป ให้ทุกคนจับตามองกันไปเลย ว่ากลุ่มเรานั้นทั้งหล่อทั้งสวยขนาดไหน พี่หวังจง จะไม่ทำให้กลุ่มเรานั้นผิดหวังแน่นอนครับ แล้วเกณฑ์สันอยู่ที่ไหน เขาบอกเขากำลังมา พอดีเขาติดปัญหานิดหน่อย สวัสดียามค่ำนะคะ สมาชิก The Art Ball Club ซินเตอร์มิลามิน ที่ผมได้ทำหยาบคายกับคุณก่อนหน้านี้ แม้ว่าตอนสุดท้ายคุณก็เป็นคนช่วยคลับของพวกผม ผมขอโทษครับ ขอโทษจริงๆนะครับ ไม่หรอกค่ะ นั่นมันคืองานของฉันอยู่แล้วค่ะ ถือว่าคุณรับการขอโทษของผมแล้ว ถ้าไม่รังเกียจไปเต้นรำกับผมไหมครับ หืม ฉันเหรอ หืม หมาด้งกำลังจะจีบอีกแล้วล่ะ เข้าไปคุยข้างในกันเถอะ คนพวกนั้นมาจาก The Art Ball Club ใช่ไหม พวกเขาดูเหมือนไม่แข็งแกร่งอะไรเลย ขอต้อนรับทุกคนที่มาร่วมงานปาร์ตี้ในวันนี้ และขอเชิญมิสสกาเลตหรือท่านประกายแสง มากล่าวพิธีเปิดงาน ขอเชิญครับ สวัสดีทุกคน ฉันชื่อสกาเลต วันนี้ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก และไม่มีวิธีต้อนรับเพื่อนๆ แต่เราจะบอกเกี่ยวกับการประกาศบางอย่างของแคมป์ ซี เอช เอฟ ซี เอช เอฟ จะดูแลและเอาใจใส่ในการทดลองของโรงเรียนเรา เป็นกรณีพิเศษและถ้าใครได้เข้าร่วมกับ ซี เอช เอฟ ทางแคมป์ได้มีการรักษาอาการบาดเจ็บต่างๆ ในกรณีพิเศษอีกด้วย คลับแบล็คโรสเป็นคลับที่สูงที่สุดในโรงเรียนนี้ เลยได้รับเข้าฝึกจากแคมป์โดยตรง และฉันต้องการคนเข้าร่วมอีกหนึ่งคน เพื่อเข้าร่วมแคมป์ฝึกอบรม นั่นคือหวังจงจาก The Art Ball Club ฮะ ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ หวังจงคือใครกัน The Art Ball Club เป็นชื่อคลับที่แปลกมาก <laughs> เนื่องจากหวังจงมีคะแนนทักษะและด้านวิชาเป็นจำนวนมาก ฉันเชื่อว่าถ้าเขาเข้า ซี เอช เอฟ เขาน่าจะสามารถเข้าได้แน่นอน ฉันไม่เห็นด้วย เขาอยู่แค่ชั้นล่างสุดของกลุ่มในโรงเรียนนี้ และอีกไม่นานเขาก็ใกล้จะถูกไล่ออกแล้ว แล้วจะให้เขาไปเข้าร่วมแคมป์ทำไม ถ้าเขามีความสามารถเข้าร่วมได้จริง มันจะดีกว่าไหม ถ้าเขาแนะนำให้กับทุกคนด้วย ไอ ฉันจะกลับละ ฉันมีมุมมองตัวเองอีกเรื่องหนึ่ง ขออนุญาต ฉันฟีดเป็นผู้พิพากษา ส่วนคุณเป็นรองประธานที่ไม่ปกติสินะ ฉันว่าการที่จะเสนอชื่อเข้า ซี เอส เอฟ อันดับแรกไม่ควรที่จะเป็นวิชาการ แต่ควรจะเป็นการต่อสู้มากกว่า มันจะดีกว่าที่จะไปจุดซ้อมที่ถูกยกตำแหน่งจากคนบางคนจริงไหม ประธานฟีด ฉันกำลังจะบอกว่าแบล็คโรสจะให้หวังจง ถ้านี่เป็นความคิดเห็นที่ตัดสินด้วยศาลและผู้มีชื่อเสียงที่นี่ นั้นฉันต้องการที่จะเดิมพันกับประธานฟีด อะไรกัน คนอย่างเขานี่นะ จะเดิมพันกับผู้พิพากษา ฉันขอท้าต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่ง ห้าคน ถ้าในทีมชนะสามคน ถือว่าทีมนั้นชนะไปเลย ถ้าฉันเป็นฝ่ายชนะ ช่วยเพิ่มอีกสี่คนเข้าร่วมแคมป์อบรมด้วย ถ้าหากว่าฉันแพ้ เราจะยกเลิกคลับ และจะไม่เข้าร่วมกับคลับไหนอีก คุณกล้าที่จะยอมรับข้อเสนอนี้ไหม หวังจง โห ฉันเป็นหัวหน้านะ น่าสนใจ ฉันรับคำท้าของรองประธานหวัง หลังจากนี้อีกสามวันมาเจอกันที่ลานประลอง โอเค ฉันจะไปที่นั่น ดี บทที่สิบ อ้า นายเป็นไงมั่ง หวังจง การฝึกแบบนี้มันจะได้ผลจริงเหรอ ที่นายโยนเบลเลนเข้าผนังทุกครั้ง แบบนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอ เบลเลนมีความสามารถพิเศษ เราไม่ได้พยายามทำร้ายเขา แต่เรากำลังพยายามช่วยเขา ไม่ต้องกังวล มันได้ผลแน่ๆ เร็วๆนี้แหละ รุ่นพี่กระผมกลับมาแล้วครับ กระผมได้ยินเกี่ยวกับการประลองกับผู้พิพากษาแล้ว ต้องขออภัยด้วยที่วันนั้นกระผมไม่ได้ไปอยู่ที่นั่น ไม่เป็นไร ยังไงตอนนี้ทุกคนก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว นายก็ต้องต่อสู้ด้วยเกณฑ์ ครับ กระผมจะช่วยรุ่นพี่ ดีเลย การที่มีนายอยู่ที่นี่ ทำให้มีโอกาสชนะมากขึ้นอีก จริงๆ ฉันรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจว่า มาดง น่าจะพูดสิ่งที่ไม่เข้าหูอีกแล้วใช่ไหม นายนั้นได้แต่พูด ให้มันฟังดูติดลบ แต่ตัวนายไม่เคยฝึก ไม่ยอมทำอะไรเลย รู้ไหม การที่มีนายมาทำอะไรแบบนี้มันทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ นายคิดจะทำอะไรกันแน่ เธอมาคาดหวังอะไรกับฉันตอนนี้ แล้วอาจารย์ใหญ่ได้หาอาวุธให้เธอแล้วเหรอ ไม่ ฉันบอกอาจารย์ใหญ่ว่าฉันไม่ต้องการมันตอนนี้ ฮะ ทำไมอ่ะ การที่ใช้อาวุธดีๆ มันจะทำให้ร่างกายของฉันไม่เกิดการพัฒนาขึ้นนะสิ ฉันชอบวิธีการคิดของเธอนะ อเมเลียน้อย ยังไงตอนนี้นายก็เริ่มฝึกได้แล้วหมาดง มาโชว์การวิดพื้นของนายให้ฉันดูสิว่ามันจะดีสักแค่ไหน ได้โปรดอย่าลากฉัน ปล่อยฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้หมาดงก็ไปแล้ว ฉันว่าการฝึกของเขาคงจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ แล้วจะทำอะไรกันดี จริงสิ เกณฑ์ นายอยากจะต่อสู้กับฉันไหม หากเป็นความต้องการของรุ่นพี่ก็ได้นะครับ ก็ผมก็กำลังรอสิ่งนี้อยู่พอดี นั้นเราควรใช้เครื่อง โอ พี กัน หวังจง อะ ท่านประกายแสง นายพอจะมีเวลาให้ฉันไหม นี่ไง ท่านประกายแสง อาเซนะป่ะครับ กับนี่คิริโตะ โทษ น่าจะผิดเรื่องนะครับ งั้นไปต่อเลยครับ นั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีมีบางสิ่งที่ผมต้องไปทำก่อน เชิญรุ่นพี่คุยกันตามสบายเลยครับ นั้นคราวหน้าเราค่อยมาสู้กัน ฉันขอโทษด้วยนะเกต หวังจง นายต้องการเดิมพันแบบนี้จริงๆเหรอ หลังจากที่นายพยายามรวบรวมหาคนเพื่อจะสร้างคลับนี้ หากนายต้องการยกเลิกการเดิมพันครั้งนี้ ฉันก็จะไปคุยกับลีดให้ ท่านประกายแสง ผมขอถามอะไรหน่อย ทำไมคุณต้องการชวนผมไปที่แบ็คโรด และทำไมคุณอยากจะให้ผมเข้าร่วมอบรมอีก นั่นเพราะว่าฉันได้เห็นกระดาษบางส่วนของนาย ฉันรู้สึกความคิดของนายมันสร้างสรรค์และมันมีค่าที่จะนำมาปฏิบัติ ถึงแม้พลังวิญญาณของนายจะต่ำ แต่ฉันเชื่อว่าสติปัญญาของนายจะพาตัวนายไปรับชัยชนะ นั้นถ้าผมเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆ แล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้ ฉันจะเข้าไปที่แคมป์ ซี เอส เอฟ ทำไม ถ้าอยากให้ฉันเข้า ซี เอส เอฟ ฉันก็ต้องชนะผู้พิพากษาเท่านั้น ท่านประกายแสงไม่ต้องกังวลไปหรอก และอีกอย่าง ฉันมีความมั่นใจเต็มที่ว่าทีมของฉันจะได้รับชัยชนะแน่นอน บทที่สิบเอ็ด พวกเราต้องแสดงให้ The Art Ball Club นั้นรู้ถึงความเจ็บปวดที่มายุ่งกับพวกเรา แน่นอน พวกมันจะได้รับความเจ็บปวดที่กล้ามายุ่งกับพวกเรา สมน้ำหน้าที่มันมาสัญญาอะไรแบบนี้ เพื่อน ฉันคิดว่า The Art Ball Club มาท้าทายผู้พิพากษาแบบนี้ ทำให้ฉันอดขำไม่ได้ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ยังไง ฮ่าฮ่า The Art Ball Club มาถึงแล้ว มาดง สมาชิก The Art Ball Club พร้อมแล้วหรือยัง ทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหม ซิสเตอร์มิลามิน และท่านประกายแสง ผมไม่คิดว่าพวกคุณจะมา กลุ่มของคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นเพราะกลุ่มของผม พอเรื่องนี้จบลง ผมขอเชิญไปร่วมทานข้าวกับพวกผมได้ไหม กลุ่มพิพากษาได้มาถึงแล้ว สมาชิกทีมคนแรกของพวกเขาได้ก้าวขึ้นสู่เวทีแล้ว โอ้โห เขาคือโคบี้ อันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัย สายแอคซินครับ พี่หวังจง เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ดี นั้นระวังตัวด้วยล่ะ ได้ งั้นฉันไปละ รุ่นพี่โคบี้ ฉันเป็นน้องใหม่ ชื่ออเมเลีย ฉันรู้สึกมีความสุขมากที่ได้พบคุณ เช่นกัน ฉันขอชื่นชมในความกล้าหาญของเธอแม่สาวน้อย แต่ที่สำคัญฉันอยากเห็นว่าตระกูลแอกซินที่คาดหวังจะเป็นยังไง อเมเลียจะชนะจริงๆเหรอ ฉันกลัวว่าเธอจะแพ้เพราะเธอใช้อาวุธรูปแบบกิจ ไม่ต้องกังวล เธอบอกกับฉันว่า เดอะแกรูทคิง แนะนำให้เธอใช้อาวุธรูปแบบกิจ และเธอก็เชื่อเขาเพราะเขาเป็นคนที่หลบทักษะการระบำของเธอได้ จริงเหรอ อะ เร็วมาก พื้นฐานของเธอนั้นดีมากแม่สาวน้อย ขอบคุณสำหรับคำชม อาเมเลียแข็งแกร่งขึ้น เหมือนเราจะชนะรอบแรกแล้วนะ แต่ฉันรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจ ฝ่ายตรงข้ามไปถึงอันดับหนึ่ง ต้องมีอะไรบางอย่างซุกซ่อนแน่ โคบี้ที่ได้อันดับหนึ่งของแอกซิน เพราะว่าเขามีทักษะพิเศษน่ะ สงสัยต้องใช้มันแล้วสินะ ฉันกำลังจะเอาจริง เธอควรจะลงจากเวทีไป เธอควรจะเชื่อที่ฉันพูดนะแม่สาวน้อย บทที่สิบสอง ทักษะสกิล เซอร์เทิร์นเดส ชาโดว์แคนพิซซัน อเมเลียไม่ใช้ไฟระบำดอกบัวเพื่อตอบโต้ล่ะ ไม่จำเป็น เธอเป็นแอสซัสซินที่น่ายกย่อง แต่มันก็คงจบแค่นี้แล้วล่ะ อเมเลียไม่เป็นอะไรใช่ไหม ก็จริงที่โคบี้แข็งแกร่งกว่าอเมเลียเกือบทุกมุมมอง แต่สัญชาตญาณของอเมเลียดีกว่าโคบี้ จงเชื่อมั่นในตัวเธอ แม่สาวน้อยเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันจะให้โอกาสเธอยอมแพ้อีกครั้ง ฉันมั่นใจว่าเธอไม่ต้องการที่จะบาดเจ็บไปมากกว่านี้แล้ว ขอบคุณในการเป็นห่วงนะคะรุ่นพี่ แต่ฉันต้องการที่จะชนะ ถ้าเป็นเช่นนั้น ทักษะสกิล Shadow Can Prison ขอบคุณในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่การเคลื่อนไหวของรุ่นพี่ฉันมองออกหมดแล้วค่ะ รุ่นพี่คะ แอสซัสซินนั้นไม่ควรที่จะใช้ท่าไม้ตายท่าเดียวมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ ฮึมๆ แม่สาวน้อย เธอทำได้ดีมาก เย้ เธอชนะแล้ว เธอชนะแล้ว เธอทำได้ดีมาก อเมเลียน้อย แม่สาวน้อย เธอเก่งมาก ฉันจะกลับไปฝึกให้แข็งแกร่งขึ้น พอถึงเวลานั้นเรามาโดนกันใหม่อีกครั้งนะ แน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ รุ่นพี่ โคบี้ แกมันใช้งานไม่ได้จริงๆ ตาต่อไปฉันไปเอง ฉันจะดูแลพวกมันเอง อืม นั่นมันหมีดำเทอร์เลิน หวังจง นายมีวิธีรับมือกับเขาไหม เบลเลน ฮะ จะ ฉันเหรอ ต้องทำได้ ฉันต้องทำได้ ฉันจะทำให้ดีที่สุด บทที่สิบสาม อุ๊ย เจ็บ ขอบคุณพี่หวังจง ขอบคุณที่ทำแผลให้ฉัน ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย มาจูบตรงนี้สิ แผลเธอจะได้หายเร็วขึ้น ไปไกลเลยนะหมาดง การแข่งขันใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว การต่อสู้ครั้งนี้เป็นของเบลเลนกับหมีดำ เทอร์เลินครับ เด็กน้อย ฉันจะให้โอกาสมือเล็กๆของนาย สามารถโจมตีฉันครั้งหนึ่ง ฟังดูน่าสนใจไหม รุ่นพี่หวัง เตรียมตัวรบ เทอร์เลินวิน ชายร่างใหญ่ของขับดีอาร์ตลงจากเวทีอย่างง่ายดายเลยครับ ฮ่าฮ่าโคตรเร็วเลยว่ะ เบลเลน นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฮ่าฮ่า นายไม่รู้หรือไง ว่าเทอร์เลินสามารถทำให้ร่างกายของเขาแข็งเหมือนเหล็กได้ แถมสะท้อนการโจมตีได้ด้วย การจู่โจมแบบนั้นก็เหมือนการฆ่าตัวตายนั่นแหละ ทำได้ดีเทอร์เลิน ประธานจะตบรางวัลให้คุณอย่างงามแน่นอน ทำไมขาของฉันยังสั่นอยู่เลย ฉันได้รับผลกระทบจากเด็กคนนั้นจริงๆเหรอ นายบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า เบลเลน ผมแค่รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยครับ พี่หวัง ผมขอโทษที่แพ้ในการต่อสู้ ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก ถือว่าเป็นประสบการณ์ หวังจง ฉันเป็นประธาน ดังนั้นรอบนี้ฉันจะเลือกเอง เกณฑ์ การแข่งขันที่สามเป็นของนายแล้วนะ นั้นก็เอาตามที่คุณพูดเลยนะครับ โอ้ คนต่อไปเป็นสาวระดับต้นๆของกลุ่มพิพากษา เขาเป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งและยังเป็นนักรบแห่งสวรรค์ที่งดงาม ชื่อของเขาคือลิลลี่ นี่ นี่คือศัตรูที่แข็งแกร่ง ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ ประธานจะออก จะเป็นคนออกโรงเอง มาดง ฉันคิดว่าไม่ใช่แบบนั้นมั้ง ประธานช่างเท่เหลือเกิน ในความจริงที่เขาขึ้นไปเพราะอีกฝ่ายเป็นผู้หญิงมากกว่า คงจะดีที่สุดถ้าฉันเงียบเอาไว้ โอ้ นายเองเหรอที่จะเป็นฝ่ายต่อสู้ของฉัน แน่นอน ลิลลี่ เธอเป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของกลุ่ม เพราะนี่เป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะชนะฉันจึงมาสู้กับเธอ พูดจาไร้สาระ หลบ มีนักดาบคนหนึ่งพูดกับฉันว่าฉันเป็นเหมือนนกนางแอ่น สามารถหลบการโจมตีต่างๆได้ แถมยังเป็นคนที่ไร้ซึ่งความปราณีอีก แน่จริงก็จับฉันให้ได้สิ บ้าเอ้ย มันกระโดดออกจากสนามไปแล้ว ลิลลี่น้อย ฉันจะรอการต่อสู้ของเราครั้งหน้านะ หมาดงกระจอกจังวะ ได้แค่พูดเท่านั้นเหรอวะ ฉันไม่อยากคิดจริงๆว่าหมาดงจะโง่ขนาดนี้ ประธาน ฉันคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ battle frenzy ตอนที่ เก้าถึงสิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวจะลงจักรพรรดิเย่วันจันทร์นะครับ เราดูได้เลยครับผม แล้วก็ battle frenzy จะมาอีกทีนึงก็วัน ไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์นะครับ รอชมได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ